เยอะเนี่ยตัวใหญ่ด้วย
อันนี้จังรวนให้มัน
รวน
นั่นก่อนแล้วก็ถึงจะไป มันจะไม่คาว
อ๋อ
ถ้าร้านผมจะ ถ้าไม่เผ็ดก็ต้องบอก เก้งจะซื้ออาทิตย์ละ2 โล2 โลไปซื้ออ่างทองครับ
อ๋อ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงเลี้ยงเป็นเก้งเลี้ยงนะ ไม่
ไม่เอา
ไม่เลยเพราะผมไม่
ใส่ใบอะไรนะยี่หร่า
ยี่หร่ายี่หร่า
ผัดเผ็ดปลาไหล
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 ดูร้อนไม่รู้เรื่องหรอก